อำลากุลิตแล้วนะ วันสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่วันสุดท้ายอีกสองวันสุดท้าย ที่เราจะเปิดหากุลิตได้นะครับหรือว่าอีกสามสิบสองชั่วโมงเราจะไม่สามารถตามหากุลิตได้อีกแล้วถ้าไม่ใช่ว่าสัปดาห์สุดท้ายมันเอาแพ็ครวมนักเตะตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์สุดท้ายเข้าแต่ว่ากิจที่แล้วเนี่ย ไม่มีนะครับมีแต่ตอนกิจหนึ่งปีกิจหนึ่งปีมีรวมสัปดาห์สุดท้ายถึงสัปดาห์เอ้ยสัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์สุดท้ายกิจเมื่อกี้เนี่ยของทิกออทิสไม่มีนะครับผมนะคือสัปดาห์สุดท้ายก็คือมีแค่ตัวสัปดาห์สุดท้ายถ้าคุณอยากได้ตัวแบบสัปดาห์แรกคุณต้องเปิดขายไม่ได้เอานะครับแบบขายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาล่ากุลิตที่มันแบบขายได้เนี่ยนะครับ อีกเหลืออยู่สามสิบสองชั่วโมง นะฮะมันมาดูดิ ว่าจะเป็นยังไงน่ารักกับผมหน่อยนะครับ อี เอ หนึ่ง อ้า โอ้โหมากินย้อนเหรอเอ้ยเฮอร์นันเดสอ๋อตัวพี่คนอื่นเหรอวอล์กเอาวอล์กเอา ไอ้ตัวเองล่ะตาจะไหลว่ะ เอที โอ้ยโอเค สตีเวนหามืออยู่สเปน โอเคโอเคโอเคได้ลองท้องละได้ลองท้องละได้ลองท้องละ ลองท้องหนึ่งตัว ที่วอล์กแต่เอาฮาวะวอล์กวอล์กแต่เอาฮาวะคนดู อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห สี่วอล์กวอล์กอันนี้มาหนึ่งตัว คนดู วอล์กได้เออวอล์กได้เสียชาติเกิดจริงเว้ย มา ปังปังปัง รวย มาเน่ ลูกเมียน้อยจัดเหรอโอ้ ไอดีที่สองเป็นไอดีใครไปไม่ได้ครับไอดีมิสเตอร์ซันไอดีพี่อัธวิทย์คนดีคนเดิมขอเฮงๆไว้ขอเฮงให้เฮียหน่อยเว้ย เอาแล้วไงพี่ เอาแล้วไงพี่ ขอสามวอล์กที่เป็นบอลลงดอ เฮ้ย มึงเอาฮาเกินไปแล้วนะเฮีย เราจะไม่พูดถึงเขา เราจะไม่นึกถึงเขา จิตใจเราใจจดใจจ่ออยู่กับคนเดียว มุมนี้ ตรงนี้ ลุด กุลลิด พร้อมแล้ว ไปครับ สามแสงนะ สองละ สามแสงแพงเสมอ จัดไปให้เด็กมันดู เจนดีดี ไอ ดี เจ้าเก่าเจ้าเดิมหมื่น เอฟ ซี Point กับสองแพ็คข้อเสนอพิเศษ A และ B ครับ นี่นะ สองอันนี้เราจะเปิดของ A ก่อน เพราะว่า A จะไม่มีกุลิต B จะมีกุลิต เราจะรอแพ็ค B เป็นแพ็คสุดท้าย เราจะเริ่มลั่นจากนี้ก่อนนะครับ ไป ทีละหนึ่งชิวๆไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ เปิดเปิดไป ถ้าวอล์กมาก็ถือว่าได้ตัวดีเลย ดูเกียร่าเอาละฟอร์มเริ่มมา ฟอร์มเริ่มมา ฟอร์มเริ่มมา ฟอร์มเริ่มมาแล้วเว้ย วอล์กหน่อยวอล์กหน่อยเฮียแพ็คที่เจ็ดแล้วนะ แพ็คที่เจ็ดแล้วนะ วอล์กเอาวอล์กเอาวอล์กแต่ไม่ใช่บัลลงดอร์มึงจะวอล์กทำไมวะ เอาออกได้ไหมเอผมขอได้ไหมให้คุณเอาออกได้ไหมไอ้ที่วอล์กเนี่ยขอให้วอล์กเป็นกิจปัจจุบันเท่านั้นได้ไหมหมดแล้วครับชุด A มาที่ชุด B ต่อ ตัวเดียวตัวเดียวจบเลยเหรอมึงอย่าหาทำอย่างนั้นนะ อี เอ ขอร้องเถอะ เอ พี เค พี วอล์กเดียววอล์กเดียววอล์กเดียวเลย วอล์กเดียววอล์กเดียวขอวอล์กเดียวจริงๆ ขอวอล์กเดียวจริงๆ อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับนะไม่นับนะอันนี้ไม่นับนะไม่นับนะไม่นับนะถือว่าไม่นับนะ เอาวอล์กดีๆอย่าเอาฮาดีเฮ้ย อี เอ เราทีมงานคุณภาพนะ อี เอ อย่าเอาฮาดี เอาดีๆทำดีๆทำดีๆคนดูเยอะ คนดูพันหกพันเจ็ดอะ เอาดีๆเอาดีๆอย่าเอาฮาอย่างนี้สิ คนดูเยอะอยู่นะโอ้โห เอก่อน แพ็คสุดท้ายหันหลังเอาหันหลังให้หันหลังให้หันหลังให้ มานี่มาเยอะวันนี้ว่ะ เอามา หันหลัง
เอา ตัวนี้แปลงร่างเป็นบ้าได้ได้เดี๋ยวกูออกลามึงระวังเอาไว้กูกาโดดกันคอกาโดดกันคอกาโดดกันคอ นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกาโดดกันคอกาโดดกันคอเดี๋ยวกาโดดกันคอ
กุลิตได้ไหมกุลิตส่งท้ายงามๆ
โดนหางย้ำนานนานนานากูแปลงร่างได้
เปิดมาเยอะแล้วเว้ย
นานานาอาบาเดียวได้ตาตาตาโดนกันย้ำได้ลาลาลามึงนี่ไม่ได้นานานาป่าป่าเดียวได้ชาชาชา
ให้สักตัวไม่น่าจะเป็นอะไรไปอี เอ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น พร้อมแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไป เนเธอร์แลนด์ ขอแค่อย่าเป็นโปรตุเกสแค่นั้นพอ โอ้โห โอ้ แรกๆพอได้ลุ้นน่ะหลังๆก็พอได้แล้ว ชื่อนะครับเอาเป็นว่าอ่านเราเองแล้วกันน่าจะอ่านออกอยู่ นะครับ การไรอยู่หนี นะครับผวนเอาเองนะครับผมนะ ไอ้ อุตส่าห์วอล์กงามๆเฮ้ยแต่วันนี้มันมันมัน มันวอล์กแบบวอล์กเอาฮาเยอะมากเลยว่ะ อังกฤษ ซาก้า สักที ห้าร้อยล้าน ร่ำรวยจัด ร่ำรวยจริง อันนี้ร่ำรวยจริงอันนี้ร่ำรวยจริง เรียบ เรียบและเจ้าของ ไอ ดี request มาหน้านี้ว่าขอหลวงปู่ตู่บวกกะชิตังเม มา
รวย รวย ที่ตังเม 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 อย่างมีจังหวะรวย ที่ตังเม ที่ตังเม ตัง
เจ้าฮันเซโลเชื่อผมปะ เหมือนจะเจ้าฮันเซโล คันเซโลหันฝั่งโน้น ใครวะ ไม่ใช่มูเซียล่า รู้เลย รู้เลย รู้เลยครับ รู้เรื่อง รู้เรื่อง เรียบร้อย โอ้อันนี้ไม่ใช่ช่องอื่นนะครับผมนะ มันคือช่องของผมเองนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะครับด้วยนะครับผมนะ ฝากกดไลค์ช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ช่องนี้ไปด้วยนะครับผมนะ เอาไว้ลงแบบ คอนเทนต์ที่เปิดใน stream นะครับ แต่ว่าบางทีมันเยอะเกินไปนะครับ เอาไปตัดเป็นคลิปแบบถ้าจะลงช่องหลักมันก็จะแบบมีแต่อันเดิมเกินไปนะครับ ก็เลยต้องแบ่งมาลงช่องนี้นะครับ แต่ว่าก็จะตัดแค่แบบช่องช่องแบบช่วง vlog ให้เลยนะผมนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยสำหรับสายเปิดแพ็คนะครับ แต่ในอนาคตช่องนี้ก็อาจจะมีแบบการทำเกมอื่นๆขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะสำหรับช่องแหลมสิงห์ไลฟ์นะครับ ช่องนี้นะ ฝากกด sub ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ เออนะครับ ไม่ใช่ช่องไม่ใช่ช่องคนอื่นนะ ช่องผมเองนะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมจนจบ จนมาถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะครับผมนะ ก็ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม